เปิดชีวิตนอกสนามบุ๋มบิ๋มชัชชุอร ฮีโร่สาววัย 22 เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย จนสามารถสร้างความสุขให้กับคนไทยได้อย่างมากมายค่ะสำหรับชัชชุอร โมกศรีหรือบุ๋มบิ๋ม ตัวตบหัวเสาวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์ดีกรีหัวเสายอดเยี่ยม ผู้สร้างตำนานไว้อย่างมากมายในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกปี 2022 นั่นเองค่ะ บุ๋มบิ๋มกลายเป็นที่จับตามองของแฟนๆวอลเลย์บอลอย่างมาก และนอกจากนี้บุ๋มบิ๋มยังมีความสามารถและทุ่มเทตัวเองสุดๆแล้วทำธุรกิจเสริมนอกจากการเล่นกีฬา ด้วยการเปิดขายนมสดสตรอเบอรี่ โดยใช้ชื่อแบรนด์ว่า 19 Homemade โดยเธอได้เผยเหตุผลที่ทำนมสดสตรอเบอรี่ที่มาจากความชอบส่วนตัว ซึ่งช่วงที่ผ่านมานั้นก็มีเวลาว่าง เลยอยากจะหาอะไรทำสักอย่างหนึ่ง พอไปเจอนมสดสตรอเบอรี่ก็เลยสนใจ ตอนแรกลองทำกินก่อนคือแบบติดใจเลย เพราะช่วยให้กินนมได้เยอะขึ้นด้วย พอเราทำแล้วเราชอบก็เลยลองขายดูค่ะ และมีคนเข้ามาอุดหนุนบ้าง บุ๋มบิ๋มได้ก้าวเข้ามาทีมชาติชุดใหญ่ หลังจากที่ไปคว้ารางวัลเหรียญเงิน รายการวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ชิงแชมป์เอเชียปี 2015 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ และในปี 2017 ที่ประเทศไทยค่ะ เมื่อเธอได้ร่วมแข่งขันในนามทีมชาติชุดใหญ่ สามารถคว้าเหรียญเงินในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียปี 2017 ประเทศฟิลิปปินส์ และปี 2019 ที่ประเทศเกาหลีใต้ ขณะเดียวกันเธอได้ยังรับรางวัลหัวเสายอดเยี่ยม คู่กับคิมยอนคยอง จากประเทศเกาหลีใต้ในปี 2017 อีกด้วย และในปีล่าสุดเธอและเพื่อนๆ ก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อย่างมากมายเช่นกันค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ